อนันดา อนันดามาก็ได้ ไปหาป้า ไปแม่ ไป เอออ่ะพร้อมหรือยัง
มาอยู่กับบอยก็ได้
เออเอามาได้แล้ว
เรา
สายเป็นได้แล้ว อ่ะเราต้องการเลย
ไม่เอาไม่
รักพ่อนะดู หนูอะไร นะคะหันมาหาคุณพ่อน้ององศาแล้วกล่าวคำว่า สวัสดี นะคะคุณพ่อมีเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟังคะวันนี้
วันนี้นะครับเด็กๆคุณพ่อเล่าองศามี นิทานจะเล่าให้ฟัง เด็กๆเคยฟังนิทานเกี่ยวกับกระต่ายน้อยไหมครับ เป็นเรื่องราวของกระต่ายน้อยกับคุณพ่อ นะครับ
อะไรอยู่ในตู้ลืมปะ
จะเล่าแล้วนะพร้อมไหมครับ มีใครอยากฟังบ้าง โอเคนะ เจ้ากระต่ายน้อยเกาะหูของพ่อกระต่ายเตรียมตัวจะเข้านอนแต่แล้วเจ้ากระต่ายน้อยเกิดอยากจะฟังว่าคุณพ่อรักหนูมากขนาดไหนนะครับก็เลยถามคุณพ่อว่า พ่อทายซิ ว่าหนูรักพ่อมากขนาดไหนพ่อก็ตอบว่า โอ้พ่อไม่รู้หรอก กระต่ายน้อยบอกคุณพ่อว่า กระต่ายน้อยรักคุณพ่อมากขนาดนี้ดูนะดูนะดูกระต่ายนะ อึ๊บพอไหม อึ๊บพอไหม มากตั้งขนาดนี้แน่ เด็กๆแล้วคุณพ่อล่ะคุณพ่อรักกระต่ายน้อยขนาดไหนเด็กๆอยากรู้ไหมครับ อยากรู้ไหมครับ ทำตามนะ ทำตามนะ รักมากขนาดไหน อ้าวต้องกว้างมาขนาดนี้แน่เห็นไหมครับเด็กๆ แขนคุณพ่อกับแขนลูกใครกว้างกว่ากันเอ่ย แขนคุณพ่อคุณพ่อคุณพ่อกว้างกว่านะเห็นไหมครับเอาล่ะต่อไป เจ้ากระต่ายน้อยจะมาแสดงบอกว่าหนูอะรักพ่อนะสุดแขนเลย สุดแขนเลยสุดขนาดไหนลองดูนะครับ อึ๊บ พอไหม สูงไหมไม่พอสูงอีก สูงอีก สูงมาก สูงขนาดนี้แน่ แล้วพ่อกระต่ายล่ะรักลูกขนาดไหนเด็กๆอยากรู้ไหมครับ อยากรู้ อึ๊บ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  ใครสูงกว่ากัน ใครสูงกว่ากัน คุณพ่อสูงกว่า เห็นไหมคุณพ่อรักหนูมากขนาดนี้แน่ เอาละ มีอะไรต่อ อ้าว กระต่ายน้อยตีลังกาละ กระต่ายน้อยบอกว่ากระต่ายน้อยรักคุณพ่อตั้งแต่หัวจดเท้าเลยนะ แล้วคุณพ่อล่ะคุณพ่อรักขนาดไหน คุณพ่อก็จับลูกกระต่ายน้อยเหวี่ยงขึ้นไปบนฟ้าเลยเนี่ยพ่อรักหนูตั้งแต่หัวจดเท้าเหมือนกันนะครับหัวจด